สวัสดีค่ะครูหวานค่ะ
สวัสดีค่ะครูน้ำตาลค่ะ
ค่ะวันนี้ครูหวานกับครูน้ำตาลนะคะ ก็มาพบกับเด็กๆ ผ่านทางออนไลน์นะคะ เด็กๆเราอยู่กันคนละที่นะ วันนี้ก็จะมาชวนเด็กๆค่ะ แนะนำตัวแล้วก็ของเล่นของใช้ที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็อัดคลิปมาให้ครูหวานกับครูน้ำตาลดูด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างจากครูน้ำตาลก่อนเลยนะ
ค่ะสำหรับของเล่นนะคะ ที่คุณครูน้ำตาลชอบเล่นก็คือจิ๊กซอว์หรือว่าตัวต่อนะคะ แล้วก็ของใช้ที่คุณครูน้ำตาลชอบใช้เป็นประจำก็คือ กระจกนะคะ ใบเล็กๆ เอาไว้ส่องใบหน้านะคะ แล้วทีนี้สำหรับของเล่นของใช้ที่คุณครูน้ำที่คุณครูหวานชอบนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะครูหวานน่ะชอบเล่น ตุ๊กตานะคะนี่ ตุ๊กตา ตัวนี้นะคะชื่อว่าหมูอ้วนหมูอ้วนนะคะ แล้วหมูอ้วนก็มีพี่น้องอีกตัวหนึ่งด้วย ชื่อว่าหมูแดงค่ะ นี่นะคะคือของเล่นที่ครูหวานชอบมากที่สุดตอนนี้นะคะ ส่วนของใช้ที่ครูหวานชอบนะคะ ก็คือตึ้งตึ้งตึ้งหวีค่ะเอาไว้หวีผม เอาไว้หวีผม ก่อนออกจากบ้านตื่นเช้าก่อนนอนเราต้องหวีผมเสมอนะคะ หัวจะได้ไม่ยุ่งนะคะ เด็กๆ แล้วก็วันนี้ตอนที่เด็กๆอัดคลิปนะคะ ก็ แนะนำตัว บอกของเล่นที่ชอบ ของใช้ที่ชอบ แล้วก็ถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ มาอวดครูหวานกับครูน้ำตาล เดี๋ยวครูหวานจะช่วยในการรวมคลิปของเด็กๆ มาต่อรวมกันทั้งสองห้องเลยนะคะ มาเป็นคลิปเดียวกันให้ยาวๆเลย แล้วก็เป็นคลิปของห้องอนุบาลโรงเรียนวัดพิชัยญาติร่วมกันนะคะ คุณน้ำตาลมีอะไรจะฝากเพิ่มไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปกับรูปภาพให้คุณครูหวานและคุณครูน้ำตาลด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะฉะนั้น
บ๊ายบาย
ฉะนั้นวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ